ชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมเนโกะครับ โอ้โห เกมแนวนำโชคครับ ไม่รู้จะนำโชคหรือจะเสียโชคครับผม เพราะเกมนี้คูณตลอดครับ เป็นเกมที่โค้ชบอกคนแม่คูณนะครับ ไม่รู้จะคูณอะไรนักหนาครับ แต่ก็ลองเล่นดูครับผม เป็นเกมที่คูณอย่างเดียวครับ คูณบางทีไม่ได้เลยครับ โอ้โห จริงๆมาแล้วครับ อ้าว เข้าเฉยครับ เข้าแต่ก็ มันก็คูณให้ฮะ อื้อหือ มันเข้ามันคูณตลอดก็ไม่ไหวครับ โอ้โห คูณอีกแล้วครับ อื้อหือ ไม่รู้จะคูณเลยนะ มันเข้าไปสปรินก็จริงแต่ว่ามันก็หนักไปทางคูณครับ ถ้าไม่แตกมันก็ไม่ได้ครับ เล่นเกมนี้ต้องทำใจนิดนึงครับ แต่ถ้าแตกทีก็ได้เยอะฮะ แต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยแตกครับ ไม่รู้ว่ามันกักอะไรนักหนาครับเกมนี้ อือหือ เดี๋ยวอีกสองครั้งครับ เดี๋ยวอีกครั้งครับ อ้าว อย่างนี้ถือว่าแตกนะครับ อือหือ โอเคครับ ยังพอได้เงินกับมันบ้างครับเกมนี้ กับการ free spin ครับ ในรอบแรกครับ โอเคกันอยู่ครับ อย่างนี้พอรับได้ครับ อือหือ ห้าสิบเจ็ดบาทครับ ไม้สุดท้าย อืม คูณอีกแล้วครับ แต่คูณแบบนี้คูณไม่ได้ตังค์ครับ อือหือ เนโกะครับ เกมแมวนำโชคครับ อือหือ อ้าว เข้า free spin ตลอดอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ เข้าแบบนี้ไม่ค่อยได้ตังค์ครับ เพราะว่ามันคูณอย่างเดียวครับ บางทีเราก็ แตะไปมันก็ลื่นไปครับ ไม่ค่อยเข้าเราครับนี้ เอาครับ ยังไงครับ มาสามสิบบาทคูณสิบโอ้โห น่าจะได้อยู่ครับ บางทีมันก็แจกหน้าใจหายเกมนี้ ยังหาทรงให้เราอยู่ครับ ยังไม่ได้ทรงที่ต้องการครับ หาท่าท่าไหนดี โอ้โหลงครับ โอ้โห จะ free spin ข้างในหรือเปล่า ยังนะฮะ มันหาทรงให้อยู่ครับ คูณสิบแปดครับ แต่ยังไม่มีอะไรนะครับ หนักไปทางคูณครับเกมนี้ อือหือ ทำอย่างกับเราเป็นนักเรียนนะครับ คูณอย่างเดียว โอ้โห เก่งเลขก็เพราะเกมเนี้ยฮะ คูณอีกแล้วครับ คูณไปยันสามสิบนะฮะ แต่ยังไม่แตกให้ครับ อ้าว เพิ่งจะแตกนะครับ อือหือ คูณจัดครับ มาครับ อืม สามร้อยหกสิบเก้าครับ เอาครับ เพิ่มเบสเป็น สิบบาทนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เอาเข้าให้ตลอดอย่างนี้ก็น่าจะดีครับ เป็นผลดีสำหรับผู้เล่นนะฮะ บางทีมัน ตั้งโปรแกรมไว้ปล่อยให้เราครับ เราก็ไม่รู้ครับอันนี้ สิบครับ แปดร้อยสี่สิบบาทครับ ดอกเมื่อกี้ ดีนะครับ โอ้โห ถือว่าดีครับวันนี้ครับเกมเนโกะครับนายโชค คูณอย่างนี้มาครับ คูณยี่สิบครับ ยี่สิบคูณสี่สิบเท่าไหร่ฮะ โอ้โห ติดตามไม่ทันแล้วฮะ อือ ลงครับ ได้ฮะ อือมาเรื่อยๆฮะ เกมนี้ อือโอ้โห น่าจะได้อยู่ครับ อือคูณครับ สวยครับนี้คูณที่หกสามสิบครับ อือตอนนี้ยอดทั้งหมดพันหกครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณสามสิบสองอืม เกมนี้เจ้าแห่งการคูณครับ สุดยอดครับเกมนี้ อือมาครับ ยังหาทรงให้อยู่ครับ ยังไม่ได้ดัดจาครับ อือตอนนี้มียอดสองพันครับ อือถือว่าได้นะครับ จริงๆมันน่าจะแตกมากกว่านี้ครับที่ผมเพิ่มเบสเป็นห้าสิบครับ เรามีกำไรกับมันแล้วฮะ ถ้าเราเล่นมันลดลงก็ถึงต้องถอนครับ อ้าวเป็นไงครับเนี่ยคูณอีกแล้วคูณอีกแล้วครับ โอ้โหคูณอย่างนี้ก็ดีครับ จะ free spin ข้างในหรือเปล่าโอ้โหน่าจะ free spin ข้างในครับเหตุการณ์แบบนี้ โอ้โหจากการเล่นมาผมรู้เลยต้อง free spin ข้างใน โอ้โหไม่นะฮะโอ้โหผิดคาดครับ อือเกือบแล้วฮะ เอาครับ โอ้โหมันให้ตลอดมันก็ดีฮะ อืม โอ้โหมันให้ตลอดเนี้ย โอ้โหถือว่าดีครับตอนนี้ ทรงได้ครับ อืมผมว่าทรงดีครับ อืม ทรงสวยครับนี้ โอ้โห อืมดีครับ คูณไม่เยอะครับอืม คูณไม่เยอะครับ โอ้โหคูณยี่สิบสี่ครับแตกทีหกพันสองร้อยสี่สิบบาทครับโอ้โหจัดไปให้แล้วครับตอนนี้มียอดอยู่ที่หนึ่งหมื่นกว่าบาทครับ อือ โอ้โหครับสุดยอดครับเกมนี้ นานๆทีจะให้นะฮะเนโกะครับแกแมวนำโชคครับ อืมนำโชคจริงครับวันนี้ แต่เล่นมาเพิ่งเห็นมันนำโชคครั้งเนี้ยฮะ อืมทุกทีนี่แม่งคูณอย่างเดียวเกมนี้ เจ้าแห่งการคูณนะครับ อืม โอ้โหเจ็ดพันสองสามสิบบาทครับ สุดครับวันนี้ครับยอมรับครับ